คะรบกวนปรับวงไม้หน่อยนะ
ขอโทษค่ะ
ความรู้สึกที่ได้ลองขี่ฮอหมอ
อ่า
ความรู้สึกไหนเหรอครับ
มาอายเขา
เมื่อวานเนี้ยค่ะเมื่อวานเป็นยังไง
เมื่อวานยังไม่ได้เข้าเลยครับ
เมื่อวานไม่ได้เข้าเนาะ
มาใหม่หมดเลยครับแบบมาใหม่ครับ
อ๋ออันนี้มาใหม่หมดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
ไม่แค่พวกผมนี่แหละเมื่อวานที่อยู่
อ๋อก็คือเมื่อวานประมาณเท่าไหร่ยี่สิบต่อสิบไหม
ไม่ถึงครับไม่ถึงประมาณสิบ
อ๋อ
สิบคนครับสิบคนเล่นกันนิดเดียวครับเมื่อวาน
อีกฝั่งหนึ่งเขาเขาไม่พร้อมหรอคะทำไมดิฉันไม่เห็นเขาตรงนี้เลย
อืมเขาน่าจะแอบซุ่มอยู่นะครับน่าแอบซุ่มเตรียมตัวอยู่
อ๋อ
ซุ่มครับซุ่ม
ใช่ครับ
โอเคครับเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายนะคะ
ขอบคุณครับ ฝากไปให้กำลังใจเขาด้วยนะครับกลัวเขาแพ้ไม่ใช่อะไร
ได้ค่ะแต่คือตอนนี้ให้ให้ดิฉันเห็นหน้าเขาก่อน
ได้ครับผม
ตั้งแต่ทำข่าวมาสองวันยังไม่เห็นหน้าเขาเลย
โอ้โหผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะมุดหัวไปอยู่ไหนเหมือนกันครับ
อันอันนี้พูดตามตามหลักความจริงนะคะไม่ได้มีการเข้าข้างใคร
ครับผมก็จริงครับก็จริง
เห็นอีกทีก็ตอนตอนที่เขาไม่ไม่ไม่หายใจแล้วค่ะ
โอ้อยู่ในคุกเหรอครับเนี่ย
จริงๆคุณถ่ายรูปพวกผมลงทวิตก็ได้นะแล้วคุณก็บอกว่าไปไหนกันน่ะจะจะคุยอะไรเงี้ย
โอ้ยมันจะดีเหรอคะ
ดีครับดีดีครับ
เอาเลยครับ
เอาเลย
จะสัมภาษณ์พวกมันไม่ใช่เหรอ
มันจะดูไม่เป็นกลางนะคะ
อ๋อก็มันไม่โผล่หัวมาให้คุณสัมภาษณ์คุณก็ต้องทำกันแหละครับ
โอ้ my god ดิฉันน่าจะ น่าจะไม่ดีค่ะ
งั้นคุณก็ต้องรอนะเพราะว่าอาจจะไม่เจอพวกมันแล้วก็ได้
โอ้ my god
เพราะมันอาจจะมุดหัวหนีต่อไป
พี่โปโลครับพี่นีออนมาแล้ว
โอเคค่ะสู้ๆนะคะทุกคน
เดี๋ยวใครที่มาช้าใครที่มาช้าเดี๋ยวมึงน้องมึงต้องอันนี้นะเดี๋ยวพี่พี่เจพี่น้องน้องเราที่มันเล่นเก่งมันมากันแล้วเอาไงดีพี่ต้องรอปะรอสลับในไฟป่ะพี่หรือว่าไงดี
สลับสลับใครจะสลับใคร
ก็ไอไอนีออนมาแล้วพี่เนี่ยตัวลั่นตัวลั่น
อ๋องั้นสลับกับกาฟิลเลยก็ได้
กาฟิลโอเคนีออนอยู่ปะนีออนงั้นเองสลับเองสลับนะเองมาเล่นแทนกาฟิลไปก่อนนะโอเคปะ
ได้ครับได้
โอเค
บอกมานี่เลยบอกมานี่
มาหน้าสนอดิเองไปเปลี่ยนชุดดิเฮ้ยพานีออนไปเปลี่ยนชุดดิ
ไม่ไม่ไม่
รู้ได้ไง
หยุดหยุดหยุดเอ้ยเอ็งมีแฟนไหมล่ะแล้วเอ็งมีแฟน
เร็วเร็วจะสายแล้วไอ้เหี้ยอย่าช้า
เอ็งมีแฟน
ปิ้งไก่ไม่มีครับแล้วแล้วพี่มีไหมครับพี่ก็ไม่มี
เอางี้เอ็งเอาเอ็งเอ็งเอาแฟนเอ็งมามาตบกับแฟนพี่ไหมล่ะแฟนพี่
โอ้ยพี่ครับพี่นั่นแฟนหรือนักวอลเลย์บอลครับน่าจะมาตบทีมชาติ
อ้าวแฟนพี่มีเป็นนักทีมฟุตบอลน่ะน้อง
โอ้โห
ไอ้เฮียมึงรู้อะไรไหมไอ้ที่พูดจาอย่างเงี้ยมันลงหลุมไปแล้วตัวนึง
ถูก
ถูกเสียงแม่งคุ้นจัดเลยไอ้หม่งเนี่ย
ไอ้เฮียวินอ่ะมันลงหลุมไปแล้วมันพูดจาประมาณนี้
แล้ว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 ปิ้งไก่ถามพวกพี่ว่าแล้วพี่จะพูดถึงคนตายทำไมจริงไหมครับเขาไปดีแล้วมีแต่พวกพี่อ่ะที่ยังเอาดีไม่ได้
มันตายยังตามไม่หลับเลย
เออมันตายตามไม่หลับอ่ะ
คนตายอะไรติดคุกวะ
ไอ้เหี้ยวินมันตายเพราะอะไรวะ
เมื่อกี้กูเห็นไอ้เหี้ยวินมันติดคุกเปล่าวะ
เออไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยวินอะนะ
ไอ้โง่
ไอ้เหี้ยวิน
เดี๋ยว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 ถือว่าถือว่าข้าขอเอ้ยถือว่าปิ้งไก่ขอ
ค่าไหนของมึงกูถามมึงมาจากยุคไหนค่าอะไร
เออ
เฮ้ย
มึงหลงยุคไหมนี่
เองกลับไปอยู่อโยธยาไหมฮะเองกับข้าเนี่ยฮะ
อ๋อเจ้าเอ๋ย
ข้าขอน้อมรับนะขอรับ
ท่านพี่
คือง่ายครับพี่ชายวันไหนก็ขอวันไหนมีที่มีแฟนกันนะพี่ทั้งกลุ่มอะครับพี่ก็ขอให้คบกับแฟนนานๆแล้วกันครับพี่โดยเฉพาะพี่หัวน้ำตาลพี่ตัวดีเลยครับพี่คนแรกเลย
เออ
ครบแบบมันได้ครบแน่อย่างน้อยเขาก็ไม่อยู่ในหลุมเว้ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วนี่พี่พี่ชายมายืนทำอะไรกันครับสรุปแล้ว
มาแล้วเพื่อน
นีออนพานีออนไปเปลี่ยนชุดปะ
อยู่นี่ครับพี่เปลี่ยนแล้ว
เออรอเล่นแทนกาฟิล
มายืนมองคนที่แบบว่ามี
เราเอาพี่ผมขับผ่านสอนอเมื่อกี้
เดี๋ยวเองเล่นแทนกาฟิลโอเคปะ
ได้มองคนลงหลุม
เดี๋ยวนะเข้าบอลนะ
กลับไปใส่ชุดที่ลุงเคยให้ใส่
โอ้นี่พี่ชายคือกลุ่มชายชะกันเหรอครับ
เริ่มจะไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วไหมครับตำรวจ
อยู่กันไหมครับพี่ชายอยู่กันไหมครับ
อยู่กูอยู่
โปโล
ไม่พี่
ศพที่แล้วก็พูดอย่างนี้ป่าวะ
ศพที่แล้วอ๋อมันจะพูดประมาณนี้เนี่ยน้ำเสียงประมาณไอ้เหี้ยนี่เลย
เกมนี้ฉันก็รู้ว่าจะต้องลงเอยอย่างไรไม่ต้องรอให้จบเกม
เอาง่ายครับ
ก็พร้อมจะยอมตัดใจส่วนตัวฉันได้ไม่
แต่ไอ้ปิ้งไก่เนี่ยกูเคยเจอมันที่เมืองดาวด้วยมันมาท่องกรอะไรกันไม่รู้ให้กูฟัง
ใช่เหรอ
ใช่พี่ผมเคยเจอมันอยู่ไอ้ปิ้งไก่น่ะมัน
อ๋อพี่พี่หัวชมพูอะเหรอ
เออทำไมกูเอง
ทรงผมทรงนี้หน้าตาแบบนี้
กูเอง
หัวงูหรือเปล่าครับ
ฮะก็เท่าหัวงูเนี่ยที่ฆ่าที่ฆ่าไอ้วินอะมึงรู้จักไหมล่ะไอ้วินอะกูถามมึงรู้จักไหม
คนนี้เอาคนลงหลุมไปแล้วคน
เออกูนี่แหละเป็นคนเอาลงหลุม
มันทายาทปีศาจ
ทำไม
เอาเอางั้นเราก็ข้ามเอาแล้วแล้วพี่ชายครับเราข้ามเรื่องคุยกันดีกว่าครับพี่
คุยอะไรมึงจะคุยเรื่องอะไร
พาคุย
เฮียพาคุยเลยเดี๋ยวกูตบกระบาลให้
ไอ้เท่าหัวงู
สามทุ่มสามทุ่มสี่ไปเนี่ยโปโลไปตาม
อะไรพี่
ยังไงก็ช่วงนี้ช่วงนี้
มาถึงอะไรพี่เฟิร์ก
ช่วงนี้รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับพี่
ตีสามทุ่มครึ่งตีสามทุ่มครึ่งสามทุ่มสิบห้าเขาจะเรียกรวมแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำอ่ะก็คือใครที่ยังไม่มีของอ่ะยังไงนะที่เราจะคุยกันอ่ะ
รอยเจสไงรอยเจส
รอพี่เจสเหรอพี่เจส
ใครใคร
แพนด้าห้าคน
เอาคนที่ไม่มีนะคนที่แบบมีต่ำกว่าสิบอ่ะ
เฮ้ยใครที่ไม่มีอ่ะใครไม่มีของเล่นไฟไปหาพี่เจสใครไม่มีของพี่ที่ไฟไปหาพี่เจสเฮ้ยมึงสองคนใครวะเนี่ยถอดรองเท้าดิไม่แก่วะใครวะเนี่ย
เดินบางนู้น
โหลกูแก่แล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ถอดรองเท้าด้วยพี่โปโล
เออไปไปดิใครไม่มีของไปหาพี่เจสดิข้างหน้าเร็ว
โหลเขาลิงบาบูนมาเล่นได้เหรอ
ได้แล้วเสร็จไป
เฮ้ยหน้าพวกมึงเอ้ยหน้าพวกมึงไม่หายบักกันเนี่ยเพื่อนกูดูไม่ออก
สีน้ำเงินครับ
มึงมึงที่ใส่กระเป๋ากันสองคนเนี่ยคือใครวะเนี่ย
อ้าวยังไม่หายเหรอ
เออหน้าพวกมึงบักทั้งคู่เลย
โอ้
พี่ก็ด้วย
เว้ยพวกมึงคอขาวอ่ะ
เออพวกมึงคอขาว
แต่คอขาวอ่ะ
ผมทายไงครีมกันแดด
ถอดรองเท้าให้หมดเลยครับ
คนทำไมไม่ทาครีมกันแดดแล้วทาแล้วทาแป้งบีบีอ่ะ
เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้ยาวๆเลยแล้วรอเล่นไฟชิวๆไฟแรกนี่ตามหลักแล้วก็คือตำรวจเขาจะนัดให้เนาะชิว
ไปแรกนี่รอสภานัด
เอางี้
ๆแต่วันนี้ไม่มีไงเพื่อนเล่นกันเองชิ
โปโล
วๆตำรวจ
โปโลเดี๋ยวรอดูวันนี้ผลงานน้องชายพี่
สวย
เจน้องเชง
โหไอ้เหี้ยนี่
ผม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 ยังผมยัง
เจ น็อตเชงอ่ะ
เจนผมยัง
อะไรนะครับลุง
ตัวมีเห็นใช่ไหม
แก๊งนึงมายังอ่ะเบอร์
ไม่รู้จักชื่อเลยครับ
เอ้ยมันอยู่ไหนวะไอ้เจ
เจ
ไม่รู้อะไรเลย
น้อนหลุดอะผมยังสไลด์
มึงเรียกในวอลดิมันไหวมึงด่ามันดิมึงด่ามันในวอลดิเพื่อนมึงด่ามันดิ
ฮัลโหลเจมันอยู่ไหนเนี่ย
น้อนหลุดอ่ะมันไปเนี่ย
น้องหลุด
ไอ้ยังเขาถามติดสไลด์พอเป็นไหมไม่เป็นหรอไง
ไอ้โปโปโปเดินมานี่โปเดินมานี่โปเดินมานี่โป
มันมันเป็นอะไรบ้างมันอะ
ไม่ไม่นี่นี่นะคือกูพวกกูใช่ไหมคือกูเล่นใช่ไหมกูนัดมันอ่ะบ่ายสามใช่ไหมบ่ายสามเออมาเล่น airdrop กันอะไรเงี้ยพวกกูก็มารู้ไหมกูถามน้องเจว่าไปไหน
ไปไหน
อ๋อผมผมเดิมพันผมเดิมผมไปช่วยพี่พี่เดิมพันอยู่พี่ ว่าไงวะมันไปช่วยคนอื่นเดิมพันแต่แบบปล่อยพวกกูโดนเซิร์งอยู่ airdrop
อย่างมันนี่น่าจะไปช่วยคนอื่นเดิมพันพี่เชื่อมเหรอเหี้ยกากเนี่ยนะ
ไม่ไม่ใน fight ใน fight นี่ไปเล่น training กันใช่ปะมันตบมันตบไม้กูยับเลย แต่พอ fight จริงไอ้เหี้ยร้องเป็นหมาเลยไอ้เจอะร้องเองโดนโดนขี้หลังมั่งโดนเขาตีโหพังอ่ะ
ใช่เหรอ
เละเออร้องเอ่งเลยเอ่งเอ่งเลยอ่ะโอ้พี่แม่งแม่งโปแน่อะไรเงี้ย
เออพี่เอามันเข้าที่นี่นะเฮียเนี่ยกากพี่เคลียร์หน่อยนะเคลียร์ให้ผมหน่อย
มึงต้องให้มึงต้องให้มึงไปฝึกกูว่าฝึกไม่ไหวเหมือนกัน
เออก็ผมเคยพาไปเล่นอยู่พาไปเล่นเดิมพันมันก็เล่นเล่นเล่นพอผมบอกว่าเออมาลองวัดหนึ่งหนึ่งดีมันโอ้ยเฮียโปโลมึงอะไรของมึงเนี่ยมึงโหดจังวะพูดอยู่อย่างเงี้ยมันร้องอยู่แต่อย่างเงี้ย
มันนี่ไงเจข้อดีของเจคือข้ออ้างไง
เออยัง
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลย
เดี๋ยวพี่รอดูรอรอดูมันไล่ลำนะมันจะตะโกนอ่ะกลางไฟเป็นของกูมันจะพูดไง
รอดูรอดูรอดูวันนี้
มันจะพูดเนี่ยเฮียเจอยู่ไหนวะเจ
แก้มือ
เพื่อนเจมานี่ดิ
อุ้ย นี่หรอ
เจมานี่ดิไอเจเดี๋ยวกูไม่ขออะไรมาก
โปโล
ว่าไงเพื่อน
คุยแล้ว
ลุงเรียกคุยเหรอ
ลุงไหนเนี่ยลุงไหนเนี่ย
มามามาอ้าวอีกคนนึงไปไหนแก๊งอ่ะไอ้นมอ้าวเฮ้ย
ฮะหรือว่าบอสคืออะไร
เองใช่แก๊งที่จะตีไปเนี่ย
ใช่ใช่
เองจะนัดกันที่ไหนเองคุยเลยเพราะเขาจะเตรียม
ไม่รู้เลยเนี่ยยังไม่รู้เลย
ที่ไหน
หมายถึงที่แรกเหรอครับ
ใช่
ใช่ที่แรกที่ไหนอะ
ที่แรกคือตามหลักแล้วลุงต้องเป็นคนเลือกที่ให้เลยครับ
สนามบินล่าง
ส่วนใหญ่จะเป็นใช่ครับตำรวจคุยกันเลย
สนามบินล่างก็ได้นะพี่
แล้วแล้วแต่ตำรวจเลยครับหรือหรือว่าคือเราจะนัดกันเองเลยใช่ไหมว่าอยากเล่นที่ไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออผมว่าอันนี้ก็ได้
ได้หมดเหรอครับได้หมดเลย
ลุงว่าไงครับแล้วลุงว่าไง
ไม่ไม่ไม่นั้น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 ผมบอกเลยแล้วกันสนามบินล่างนะครับแล้วก็สามทุ่มครึ่งผมไม่ไฟเลยนะผมไม่รอนะ
สามทุ่มครึ่งเหรอครับ
ครับสามทุ่มครึ่ง
สามทุ่มสามสิบใช่ไหม
ผมไปรอ
โอเค
ใช่ครับสามทุ่มสามสิบผมไปรอแล้ว
ก็คือสามทุ่มสามสิบต้องต้องลงรถเราแล้วครับลงลงรถทุกคน
ก็คือสามทุ่มสามสิบ
มีของให้ผม
เริ่มไฟกันแล้ว
ฮัลโหลมันเมื่อกี้มัน
เริ่มตีใช่ไหมพี่
ใช่เริ่มตี
โอเค
มันขับรถมาแซง
ก่อนไปเตรียมตัวได้เลยครับ
ได้ได้
ได้ครับลุง
เอ่อเอ้ตำรวจแต่ผมขอซ่อมอาวุธ
เอ้ยเราฝั่งเราพูด
ลุงเคนรอซ่อมอาวุธก่อน
ฝั่งเราพูดเหรอโอเคเอาทีน้องชายอึ้งไปหน่อย
ลุงลุงชินครับจะมีอีกเรื่องนึงเดี๋ยวผมขอคุยหน่อย
คนไหนซ่อมอาวุธให้ผมได้บ้างครับ
ใช่ครับ
ลุงเชียร์อยู่ไหมครับก็คือกรณีที่คนที่ไปถึงแล้วแล้วลงรถอะเขาส่วนใหญ่จะไม่ให้ขึ้นแล้วนะครับใครที่กดลงรถแล้วอะจะไม่ให้ขึ้นเพราะว่ามันจะเป็นการเหลี่ยมแบบว่าขึ้นรถแล้วก็หนีไปนี่มันมาลุงบอกเลยครับ
เฮ้ยลงลงลงรถนะไม่ให้ขึ้นรถนะนะก็คือ
ไอดีเลยครับไอดีเลยขอซ่อม
ไอดีหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับ
ไปครับเป็นตำรวจไปเลยนะ
คนผมยาว
ไปไปไปทุกคนเลย
คนไหนคะ
ตามคนได้ตามคนได้
มามามา
สามทุ่ม
ฮัลโหลหรอเรามีเวลาได้ยินปะมานี่หน่อยมาคุยหน่อยมาคุยหน่อยพี่เจษไปรวมไหนพี่พี่เจษเดี๋ยวเรียกคนไปรวม
เขาตีไหนสรุป
ตีสนามบินล่างพี่ไฟแรกไฟแรกสนามบินล่าง
สเตเดียมมาได้มาสเตเดียม
ไปรอเตเดียมทุกคนเจอกันเตเดียม
รถพี่อยู่ไหน
เบิกรถหน่อย
คนไม่มีบอลด้วย
พูโตอยู่เพื่อนพูโต
รถเราคันไหนวะ
เตเดียมครับพี่เตเดียมสเตเดียมสเตเดียม
ใครรถไม่พออุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อนไปเลยคุณโตมารับคุณดิเพื่อนไอเจเหรอ
ปลดล็อกรถไม่ได้วะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ได้ละ
ไปเลยไปเลยไปเลยเจอกันที่พี่เจษบอกอะสเตเดียม
ไปสเตเดียมไปสเตเดียม
ไม่ได้บอกอะไรกูนะขอแล้วนะ
ขออะไรนะ
ที่มึงบอกก่อนไอ้ตำรวจเรียกบอกว่า
กูจะบอกว่าตะโกนบอกให้เพื่อนชุบให้หน่อยได้ไหมตะโกนอ่ะบอกว่ายี่สิบเอ็ดชุบยี่สิบเอ็ดชุบอะไรเงี้ยเข้าปะ
ข้ามสเตเดียม
ใช่ไหมเหมือนตอนที่
ใช่ใช่
เขาเรียกว่าอะไรข้ามสเตเดียม
ชุบกันหน่อยชุบกันหน่อยอย่าหม่งอย่าหม่งอะไรเงี้ยแล้วแล้วแล้วคือมึงอ่ะคือมึงรู้ตัวเองใช่ไหมว่ามึงตัวคอไฟก็คือตัวคอไฟต้องตายยากก็คือมึงห้อยใช่ปะพยายามอยู่แต่ข้างหลังอ่ะแทงอยู่แต่ข้างหลังอ่ะจอดเตเดียมหน้าทางเข้าสนามบินล่างทุกคนจอดเตเดียมก่อน
กูเล่นกูเล่นเหมือนตอนอยู่ลิสนะกูกูเห็นเพื่อนกูเล่นกูเล่นตอนอยู่ลิสนะ
เฮ้ยมึงไปจอดใกล้ๆเพื่อนดิมาจอดกันเป็นกลุ่มดิจะจะคุยจะคุยจะคุยพี่เจษอยู่ไหนพี่พี่เจษ
อยู่ใกล้ๆดีกว่า
ที่จอดรถแรกอะที่จอดรถอะ
ไปไปที่จอดรถสเตเดียมไปที่จอดรถสเตเดียมดิ
เออไม่ลงมาฝั่งตรงข้ามสเตเดียมมาฝั่งตรงข้ามสเตเดียมลงมาข้างล่างอะฝั่ง training ใต้สะพานอ่ะฝั่ง training ใต้สะพานอ่ะ
เอสแลนด์ซิกซิกซิกเอ
Only Monday
มาไม้หมดนะไม้หมดไม้หมดไม้หมด
ใช่พี่
เดี๋ยวคุยเดี๋ยวคุยก่อนตีนิดนึงนิดนึงคุยนิดนึง
มามามาขอขอกลุ่มห้าดิสิบห้าคนใช่ไหมขอกลุ่มห้าก่อนกลุ่มห้าดิกลุ่มห้าดิมา
เอาคนเอาคนคนที่ยังไม่ได้เล่นรอรอนะเว้ยรอคนที่มาเล่นมา
กลุ่มห้าก่อนขอยืนกลุ่มห้าก่อนยืนกลุ่มห้าก่อนคนที่ยืนกลุ่มห้าก่อนครับยืนยืนกลุ่มห้าก่อนกลุ่มห้าอ๋อเหรอได้ยินไหมเนี่ยกลุ่มห้า
มันนับเลขเป็นเป้าวะ
ไอ้ดำมากลุ่มดำ
ไอ้หัวเขียวกับไอ้หัวชมพูอ่ะมันนับเลขเป็นวะพี่เพิร์
ไอ้ดำไปยืน
กูอ่ะ
ยืนกลุ่มนั้นสักคน
ใครไม่มาใครไม่มา
ขาดใครเนี่ย
เอ้ยมึงสองคนใครนี่ที่ยืนกันบนรถนี่ใครนะมึงสองคนนั่นน่ะ
เต็มตี้
หา
อ๋อยังใช่ปะใครใครที่มึงใครที่มึงเป็นตัวจริงอ่ะมาดิใครยังไม่มาวะตัวจริงอ่ะ
ยังไม่อยู่รายชื่อใช่ไหมใช่รีรอกันยืนรอรอบ
เจอ่ะพี่เจอ่ะ
เออไอเจอ่ะ
เจไหนเจเจ
ไอวิลลี่
อยู่กับกลุ่มพี่พี่เซน
ไอวิลลี่ไอวิลลี่มายังวิลลี่ไม่มามึงเรียกวิลลี่มาดิไอโปโปตามวิลลี่ดิโป
วิลลี่ไม่อยู่ในวอลเหรอวิลลี่อยู่ในวอล
ใกล้ถึงแล้วเพื่อนใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วกูเวลาไม่ดี
ไม่ตอนนี้ขาดสองนะขาดสองขาดใคร
วิลลี่คนนึง
ขาดวิลลี่คนนึงแล้วขาดหนึ่งใคร
หลบพี่ผู้โตปะเนี่ย
หนึ่งใคร
ตัวปะ
พี่เจสอยู่พี่เจสอยู่ขาดวิลลี่เอ้ยถ้าวิลลี่มาเป็นเท่าไหร่เป็นสิบสี่เอาพี่
ถ้าผมไอ้นี่พี่เอาผมไปด้วยดิผมขอเข้าน้ำ
ใครคนหนึ่งวะ
ไอไอไอดีนไอเพชรพวกเราเต็มมาครบ
ไปดิเข้าน้ำไป
ผมฟังอยู่ผมฟังฟัง
ไอดีน
ไอวิลลี่มาก็จะขาดหนึ่งใครอีกคนหนึ่งวะเดี๋ยวอ่านรู้อ่านรายชื่อแป๊บใครที่มันเหมือนอ๋อไอวิลลี่มันมากับไอดีนไงที่ไอวิลลี่ก็ไม่ไอวิลลี่มันบอกแล้วเมื่อกี้มันมากับไอดีนแม่งก็ไม่พูดที่อะไรเลยเนาะมายังสวย
เอ้ยมีบูธเอเบแล้วนะไอโบ
คุยเลยคุยเลยคุยเลยมาคุยเลยคุยเลย
มามามาตัวจริงตัวจริงมาคุยอะไรพี่เฟิร์สคุยเรื่องกักศพเลยพี่เดี๋ยวมันจะได้รู้กันอีกอย่าง
กักศพกัก
ไม่มั่วไม่มั่ว
ศพนะฟังนะกักศพพอฆ่าเสร็จปุ๊บฟังนะสิ่งแรกที่ทำคือฆ่าตีมันตายอุ้มศพมาไว้หลังไฟหลังไฟนะไม่ใช่หลังบ้านนะไม่ต้องศพมาถึงหลังบ้านนะพอหลังไฟเดี๋ยวจะมีคนกักศพสามคนคือมีไอ้ดีนมีไอพีทแล้วก็มีดำสามคนจะมาวิ่งมาเอาศพแล้วไปกักและดูเอาว่ามันจะกักตรงไหนแล้วมึงค่อยรอรอพวกมันคอว่าให้ช่วยอะไรไอ้ดำมึงต้องรอรอช่วยพูดนะเว้ยเพราะพวกไอ้สองตัวนี้ไม่มีวอนะ
ได้พี่ได้ได้
แล้วก็ตื่นเอเวลาตายแล้วเวลาตายแล้วไอ้วอมันต้องรีป่ะต้องรีวอป่ะเนี่ย
ไม่ต้องพี่
ไม่ต้องไม่ต้องพี่ไม่
ไม่ต้องอ่าโอเคโอเคก็คืออย่างแรกเลยคือตีตายเสร็จปุ๊บไม่ไม่พยายามอย่าเพิ่งไหลมึงเอาศพมาวางไว้ก่อนกักศพได้ยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีเพราะว่าหนึ่งคือเราปิดตัวชุบได้ช้าเพราะว่าหนึ่งมีดเราน้อยก็คือรีบฆ่าเสร็จรีบกักศพแล้วก็เห็นเพื่อนนอนตายอ่ะมึงอย่าเพิ่งรีบหิวคิวเว้ยเพื่อนยืนเยอะกว่าเราเล่นสบายกว่าเว้ยเราเอาให้เพื่อนยืนครบไว้ก่อนเว้ยเพราะว่าหนึ่งคือไฟทั้งไฟมันคือไม้หมดเลยเว้ยมันจะเล่นยากตรงที่มันเป็นไม้หมดเลยแล้วเราจะปิดกันยากคือพยายามเอาให้คนเราเยอะมากกว่ามันมีโอกาสมากกว่าถ้าไม้มันฟุกมันฟุกได้เหมือนกันอ่ะช็อตไม้ฟุกมันมีเยอะอ่ะมึงเข้าใจป่ะพยายามเอาเพื่อนขึ้นไว้ก่อนอ่ะไม่มีอะไรมากค่อยๆเล่นเล่นกันเป็นกลุ่มอย่าแบบถ้าสมมติว่าเพื่อนเล่นกันแล้วแบบซ้อนแล้วสองคนนะมึงอย่าไปมึงอย่าไปแทรกนะเว้ยถ้าไม่ช่วยอ่ะมึงอย่าไปแทรกแบบเพื่อนที่มันตีอยู่อ่ะถ้ามึงไม่คิดว่าแบบว่าเออมึงแทรกแล้วตายแน่นอนอ่ะ
แทรกไม่เป็นอย่าฝืนแทรกไม่เป็นอย่าฝืนไม่ต้องไปตียัดไม่ต้องไปตียัด
แล้วก็อย่าไปไล่อย่าไปไล่แบบพวกตัวขอบขอบเคลียร์กลางไฟให้เสร็จก่อนแล้วมึงค่อยปล่อยขอบขอบไปเคลียร์กลางเอาง่ายมึงฟังกูนะกลางไฟสำคัญที่สุดคือถ้ากลางไฟมึงกลืนที่เหลือมึงสบายแล้วซ้ายขวาปล่อยปล่อยแม่งไปให้แม่งวิ่งมึงจะวิ่งมันจะวิ่งไปชุบซ้ายสุดขวาสุดก็ปล่อยมันไปแต่เอากลางไฟไว้ก่อนเราเน้นกลางไฟแล้วก็เดี๋ยวสั่งเปลี่ยนบ้านเดี๋ยวไปให้ภาพรวมเดี๋ยวค่อยให้ในวอลพูดกันอีกทีนึง
เออ
ไอแป๊บนึงนะใครว่างวะไอโปโลมึงค่อยดูภาพแล้วกัน
มีมีตัวชุบไหมวะนี่สิบห้าคน
มีมีสองคน
มีสองคน
มีสองคุยละเป็นจะอยู่จะอยู่หลังไฟคนหนึ่งกลางไฟคนหนึ่ง
เจดำไอไอดำไอ position นะใช่ไหมดำ position ตัวเองนะอย่า
กูว่าถ้าถ้าเราเราโดนกลืนอ่ะเราน่าจะรีกันแน่ป่ะเพราะมันมีแต่ไม้หา
มัน
มันหัวหาพอหาพอจุ่มเลย
ใช่ใช่ประมาณนั้นมันน่าจะเหมือนเหมือนเราเพื่อนก็คือเราเราก็ไม้เยอะเรามีปากฉลามแค่สองคนเอง
เออแต่สองคนปิดเป็นไหม
หนึ่งหนึ่งฟังพี่ก่อนฟัง
ไม่ค่อยเก่งหรอก
พี่พี่เฟิร์สถ้าสมมติว่ามันโวตเคสเนี่ยพี่ดำตายแล้วผมโดนทะลุหลังบ้านผมจะพูดยังไงอ่ะมันไกลอ่ะ
ก็มึงมันมันไม่ไกลกันขนาดหรอกไฟมันไม่ไกลขนาดหรอก
เอาคนที่มีวอลอยู่หลังบ้านคนหนึ่งปะ
เอองั้นเอางั้นเอาไอ้งั้นเอาไอ้ดีนมากลางไฟเอาคนมีวอลอยู่คนหนึ่งไป
เอาใครเป็นใครกักศพเป็นเป็นบ้างวะแบบ sense เกมดีๆอ่ะมึงเป็นปะ
นีออนนะ
นีออนปะต้องเป็นนีออนปะน้องนีออนมึงว่าไงน้อง
เข้าน้
เนี่ยอ่ะพี่พี่เฟิร์กเดี๋ยวรอน้องมันมาเดี๋ยวพี่เล่าให้มันฟัง
ได้อยู่นีออนอ่ะ
โอเคปะไอ้นีออนมายัง
อ่ะนีออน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 กักศพหลังไฟ
เป็นเซตกักศพหลังบ้าน
นีออนมีดำ
นีออนดำ
ช่วยเออนั่นแหละ
เอาง่ายๆคือ
ดึงศพไว้อย่างเดียว
พี่เฟิร์กตอนเล่น story อ่ะคือทุกคนใครไม่จำเป็นอย่ากดวอลพูดเด็ดขาดต้องเป็นเฉพาะพวกกักศพนะพี่เฟิร์กแล้วก็คนสั่งแผนอ่ะคนที่ดูภาพรวมอ่ะ
นะเว้ยอย่านัว
มึงอย่าพูดในวอลนะอะไรไม่สำคัญอ่ะ
ที่จำเป็นจริงๆอ่ะที่จำเป็นจริงๆอ่ะในวอล เล่นลองเล่นไปก่อน fight แรกมันมีเวลาให้แก้คือลองเล่นไปก่อน fight แรกเพราะหนึ่งคือเราไม่ต้องซ้อมเว้ยเราไม่จำเป็นต้องซ้อมเราเราไม่ได้ซ้อมมาเราลองก่อน fight แรกได้
อย่าประมาทเว้ยอย่าประมาทพี่เฟิร์กไม่ควรประมาท
ไม่ประมาทอยู่แล้วไม่ประมาทอยู่แล้ว มั่นใจอยู่แล้ว skill play พวกมัน
เพราะมัน
อยู่แล้วอ่ะ
ใช่คือเราโหดอยู่แล้วแค่แค่เราแค่ไม่ได้ซ้อมแต่เราโหดอยู่แล้วแค่นั้นเองเราแก้แผนหน้างานได้อีกอย่างนึงมันมันบอกว่ามันซ้อมประจำมึงก็ตบมันซะถ้าถ้ามึงถ้ามึงชนะมันก็แค่จบเว้ยก็ทำให้มันรู้ว่ามันซ้อมมามันก็ไม่มีผลกับเราหรอกแค่นั้นเองเพื่อนชิว
ๆเอ้ยเดี๋ยวขอเสริมหน่อยที่นี่มันเหมือนกดเด้งใช่ไหมกดเด้งแล้วตัวเพื่อนอ่ะบางคนตัวเพื่อนมันอาจจะเห็นตัวตัวยืนนิ่ง
เออใช่
มันอาจจะบักนะอันนี้คือต้องตีเพื่อนให้ตายมันถึงจะอุ้มได้
คือไม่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 ต้องตายไม่ต้องตายเพื่อนแค่ต้องตีทีนึงแล้วตัวมันจะล้มแล้วอุ้มได้ก็คือมึงมึงมึงฟังนะเว้ยก็คือทุกๆครั้งที่เวลามึงรู้ตัวเองว่ามึงตายมึงอย่ากดเด้งศพมึงอย่ากด X มึงอย่ากด G มึงอย่ากดตัวอะไรทั้งสิ้นนะเพราะว่าถ้าสมมติมึงตายแล้วมึงเผลอกด X กด G กด H อะไรเงี้ยตัวมึงจะยืนเว้ยพอตัวมึงยืนอ่ะเพื่อนจะไม่รู้ว่ามึงอยู่หรือมึงตายดังนั้นอ่ะถ้าเพื่อนจะอุ้มมึงได้อ่ะเพื่อนอ่ะต้องตีมึงซ้ำอีกรอบนึงถึงจะอุ้มได้ถ้าตัวมึงยืนนะมึงจำไว้นะว่าเมืองเนี้ยมันมันบั๊กเว้ยคือกูไม่รู้ว่าเขายังไม่ได้แก้หรือว่าอะไรถ้าเวลามึงตายแล้วอ่ะตัวมึงอ่ะจะมีโอกาสยืนอยู่เว้ยมึงอย่ากดอะไรเด็ดขาดเลยนะตอนมึงตายอ่ะมึงตายมึงปล่อยคีย์บอร์ดเลยนะแค่นั้นเองต้องระวังต้องระวังแต่สำหรับใครที่มึงเผลอพลาดอ่ะเผลอพลาดแบบเอ้ยกดกดคีย์บอร์ดพอดีอะไรสมมติกด G พอดีใช่ป่ะตัวมึงจะยืนเว้ยแล้วเพื่อนในวอลมึงสังเกตนะใครก็ตามที่ยืนอยู่และยืนเฉยๆอ่ะยืนนิ่งๆอ่ะแสดงว่ามันตายมันไม่ได้ยืนมันตายอยู่มึงก็แค่ไปกดตีใส่มันหนึ่งทีมึงจะต่อยจะตียังไงก็ได้ถ้าตัวมันล้มอ่ะมึงก็จะอุ้มได้แล้วก็ไปชุบไปชุบพ็อปชุบอะไรก็ได้จุ่มหัวเพราะว่าส่วนใหญ่มันไม่มีมีดแค่นั้นเองง่ายๆง่าย
ๆเตรียมตัวแล้วอีกอีกเจ็ดนาทีแล้วต้องตีแล้วต้องลงรถแล้ว
เราเรา move ไปเลยไหม
อีกเจ็ดนาทีเอ้ยต้องต้องไปละคุยแผนอีกสองนาทีไปขึ้นรถเลยทุกคนลุย
ยังไม่มีอะไรมากหรอก
ไม่มีไม่มีไม่มี